ยึดรถไปแล้วคนค้ำคนเช่าซื้อต้องรู้
ต้องรู้ครับโดยหลักแล้วนะครับสัญญาเดิมนะครับยิ่งมากกว่านี้ครับสัญญาสัญญาเดิมนะครับ
อ่า ครับ อืม
เมื่อยึดรถมาต้องแจ้งให้ผู้เช่าผู้ค้ำทราบ
ครับ
นะครับว่ายึดมาแล้วก็ให้สิทธิ์ทางผู้เช่าผู้ค้ำมาปิดบัญชี
อืม ครับ
นะครับปิดเสร็จเรียบร้อยขายได้ก็ต้องแจ้งอีกว่าขายขาดทุนหรือกำไรอย่างไร
อืม อืม
แต่สคบใหม่ยิ่งกว่านี้ครับหนึ่งต้องแจ้งให้ผู้เช่าซื้อก่อนให้มาปิดบัญชี
ครับ อ่า
ให้ปิดบัญชีถ้าผู้เช่าซื้อไม่ปิดบัญชีต้องแจ้งผู้ค้ำประกันอีกท่านหนึ่ง
ครับ ฮะ
ให้ปิดบัญชีอันแรกเลยนะผู้เช่าซื้อภายในเจ็ดวันก่อนขาย
ฮะ อืม
เจ็ดวันแล้วปรากฏว่าก็ไม่มาซื้อ
ครับ
ไฟแนนซ์จะต้องมีหนังสือบอกกล่าวให้กับผู้ค้ำประกันมาปิดบัญชีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ภายในสิบห้าวันก่อนขาย
โอ้
เท่ากับมีแจ้งสองครั้ง
ฮะ
นะครับหลังจากที่ให้กับผู้ค้ำประกันแล้วผู้ค้ำประกันก็ไม่มาปิดบัญชี
อ่า นิ่งทั้งสอง
ดังนี้ นะครับไฟแนนซ์ถึงจะต้องแจ้งให้ทั้งผู้เช่าผู้ค้ำว่าเขาจะประมูลขายเมื่อไหร่ครั้งที่หนึ่งที่บริษัทกอไก่วันที่เท่าไหร่
อืม
ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า
อ๋อ
ต้องแจ้งเป็นแบบเหมือนกับลักษณะของการประมูลขายทรัพย์ของกรมบังคับคดีคล้ายๆกันแบบนั้นนะครับเมื่อขายได้แล้วต้องมีหนังสือแจ้งที่ไปที่ไหนครับแจ้งทางผู้เช่าผู้ค้ำเช่นเดียวกันครับว่าขายกำไรหรือขาดทุนถ้ากำไรต้องคืนถ้าขาดทุนก็ใช้สิทธิ์เรียกร้องไปนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะครับคราวนี้ยังมีประเด็นหนึ่งครับเรื่องแจ้งนะครับหลายๆท่านถามว่าเราแจ้งที่ไหนล่ะ
อ่าฮะ เออ
นะครับสคบบังคับใช้ครับว่าบรรดาเอกสารต่างๆที่ต้องส่งนะครับให้ส่งไปตามที่อยู่ซึ่งระบุในสัญญาเช่าซื้อ
ครับ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าผมอยู่ที่คอนโดที่สะพานควายต้องส่งมาที่ผมที่อยู่ที่ผมทำสัญญา
อืม
จะไม่ได้ไปส่งตามทะเบียนบ้านหรือไปส่งที่ทำงานผมไม่ใช่เว้นแต่ผมจะไปบอกกับไฟแนนซ์ว่าผมย้ายที่นะครับจากสะพานควายเนี่ยผมย้ายไปอยู่ที่นครปฐม
อืม ครับ
ดังนี้ต้องเป็นข้อที่ผมต้องแจ้งให้ไฟแนนซ์ทราบนะครับโดยหลัก
อ๋อถ้า ถ้าถ้าถ้าวันนี้ผมทำสัญญาอยู่บางซื่ออยู่ดีๆสักห้าวันผมไปที่เอ่อบางเขน
ครับ ครับ
ถ้าผมไม่แจ้งเขาก็ส่งบางซื่อนะ
ถูกต้องครับเพราะสัญญาได้เขียนไว้ข้อสัญญาจะเขียนไว้เลยนะครับว่าเมื่อผู้เช่าซื้อย้ายที่อยู่นะครับผู้เช่าซื้อมีหน้าที่ต้องแจ้ง
อ่า ฮะ อืม
ผู้ประกอบการ
อืม
ภายในกี่วันนะครับตรงนี้อยู่ในข้อสัญญาทั้งหมดเลยครับ
โอ้ ครับ ครับถ้าไม่แจ้งก็เป็นการเสียสิทธิ์ท่านเวลาเขาส่งเอกสาร
เขาก็ส่งตามเดิมครับ
อ่าเวลาเขาส่งเอกสารอะไรมาท่านจะไปโต้แย้งไม่ได้
เพราะถือว่าเขาส่งตามเดิม ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเขาแจ้งได้ชอบแล้ว
ถูกต้องครับ
อ๋อเอานะฮะ
คำว่าแจ้งด้วยชอบเซ็นหรือไม่เซ็นพอถือว่าส่งไปรษณีย์ตอบรับนั่นถือว่าแจ้งด้วยชอบแล้ว
ฮะ ครับ อ๋อนะฮะ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาเช่าซื้อไม่ใช่สัญญาที่จบภายในหกเดือนหรือหนึ่งปีเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะแจ้งที่อยู่ในการทำสัญญาเช่าซื้อที่นั่นที่นี่นะครับแล้วก็ปีถัดไปท่านก็เปลี่ยนที่ทำงานหรืออาจจะเปลี่ยนที่อยู่ท่านต้องแจ้งกับบริษัทเช่าซื้อให้เขาได้ส่งเอกสารที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดเขาส่งไปตามที่อยู่เก่าท่านบอกว่าท่านเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เอาไปโต้แย้งบนชั้นโรงชั้นศาลท่านก็ไม่ชนะนะครับในประเด็นเรื่องของการได้รับแจ้งนะเพราะฉะนั้นก็ฝากในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดนะฮะเดี๋ยวช่วงปลายเดือนอาจจะได้พบกันอีกในเรื่องของการเช่าซื้อรถนะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเช่าซื้อนะฮะเพราะว่าสัญญาเช่าซื้อเป็นสัญญาควบคุมวันนี้ขอบพระคุณวิทยากรนะครับที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการด้านกฎหมายสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยคุณอนันต์ศิลป์ช่วงประยูรมาร่วมรายการในวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่อนันต์ศิลป์ครับ
ครับด้วยความยินดีครับ